สวัสดีค่ะ มาวัดที่มาแวะที่วัดศรีอุทุมพรนะคะ ก็เลยจะถ่ายเก็บบรรยากาศความงามของวัดแห่งนี้ให้ดูนะคะ อลังการมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้มองดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆ เก็บให้ได้มากที่สุดเอามาฝากทุกท่านนะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ จะให้ดูความสวยสดงดงามของเสาภายในพระอุโบสถนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากราบพระกันนะคะ จริงๆกราบไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นถึงความอลังการสวยงามนะคะ งามไหมคะทุกคนอลังการมากเลย โอ้โห ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เขามาร่วมกันสร้างวัดนี้นะคะ นี่เป็นภายในพระอุโบสถนะคะ งามไหมคะ สุดยอดเลย โอ้โห โมทนาบุญกับทุกๆท่านเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อจ้อยค่ะ นี่เป็นหลวงพ่อจ้อยนะคะ กราบท่านด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ตรงนี้ให้ดูเพดานนะคะ งามมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินออกไปชมจุดอื่นนะคะ ตรงเหนือเพดานนี่จะเป็นภาพ ซึ่งเขาเขียนไว้ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตของหลวงพ่อจ้อยนะคะ ซึ่งในภาพบอกว่าวัดจะทำการบูจะทำบุญครบรอบหลวงพ่อจ้อยเป็นประจำตลอดมานะคะ ก็จะทำกันทุกประมาณวันที่หลวงพ่อจ้อยได้มรณภาพวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ก็จะทำบุญกันวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายนของทุกปีนะคะตอนนี้เราจะเดินออกแล้วนะคะ ก็เป็นพญาวานรน่ะ น่าจะเป็นหนุมานนะคะ ตะกี้อย่างที่เห็นไป ตอนนี้ก็จะหมุนหันหลังกลับมาให้ดูภายในโบสถ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ให้ดูหน้าปากทางของโบสถ์นะคะ นี่ เดี๋ยวจะไปจุดอื่นกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปต่อในวิดีโอหน้า